อันยองค่ะเพื่อนๆเข้าครัวกับมิสเตอร์เควันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปทำเมนูสไตล์เกาหลีกันบ้าง อย่างเมนูทักบัลตีนไก่เผ็ดสุดแซ่บจากแดนกิมจิที่ไม่ลองไม่ได้แล้ว วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็คือ มิริน งาขาว พริกป่นเกาหลี โชยุ น้ำเชื่อมข้าวโพด กระเทียม พริกไทย น้ำตาล ขิง ต้นหอม และก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้องตีนไก่ของเรานั่นเองค่ะ ไปเริ่มทำกัน เริ่มจากปอกเปลือกขิงกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาด อย่าลืมน้ำต้นหอมแล้วก็น้องตีนไก่ของเราเนี่ยไปล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ ต่อมาเราก็จะหั่นต้นหอมกันค่ะ เริ่มหั่นจากรากแล้วก็ทุบๆ เตรียมเอาไว้ค่ะ เพื่อเราจะเอาไปต้มกับน้องตีนไก่ แล้วก็ซอยต้นหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลย หั่นขิงให้เรียบร้อยแล้วก็กระเทียมค่ะ เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วเราก็จะไปตั้งหม้อกัน ไปเตรียมต้มตีนไก่กันค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ตีนไก่ตามด้วยกระเทียม ขิง รากต้นหอม มิรินสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนเล็กน้อยให้เข้ากัน ปิดหม้อ ต้มน้องให้เปื่อยนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที พอเริ่มเปื่อยแล้วก็ตักออก นำไปล้างน้ำเย็นหนึ่งรอบค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำซอสกันนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไป แล้วก็พริกไทย น้ำตาล โชยุลงไปเลยค่ะ หกช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพด หกช้อนโต๊ะ พริกป่นเกาหลีสุดเผ็ดมาก สี่ช้อนโต๊ะค่ะ และก็โคชูจัง สี่ช้อนโต๊ะ โคเลโคเลให้เข้ากัน นำตีนไก่ไปใส่ในหม้อ ตามด้วยซอสที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เปิดไฟอ่อนๆ ระหว่างนี้เราก็จะโรยต้นหอมแล้วก็งาขาวค่ะ คนให้เข้ากันเลย ต้มประมาณ ห้า นาที เท่านี้ทักบัลตีนไก่เผ็ดสไตล์เกาหลีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ บอกเลยว่าต้องลอง รสชาติเนี้ยอร่อยฟินมาก จะไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย